วัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เมียกอสิมาหาเห็ดเผาะเนาะ เขาก็หามาหึงมื้อแล้วล่ะ มันเกิดเถิงแล้ว หาอยู่ไฮ่อยู่นาเฮานี่ล่ะ ดอนคำกบ โอ้ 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 โอ้ย วนตาตาแห่งตาบ่เป็นเรื่อง ใส่ โอ้ นี่เห็นแตกหนึ่งพ่อใหญ่แล้วเห็นนี่ เห็ดเผาะหนังนี่ เห็ดเผาะหนัง มันพ่นตัวส่วนมาก เห็ดกำลังเกิดอ่อนบางนี่เกิดใหม่ อ้าว หานำกันลูกหลานเอ้ย ใกล้ความจริงอะ สิพอแกงน่ะ ไผสิซื้อหัวซ้ำเห็ดเผาะซื่อๆ ดออิดดออ่อน บ่ได้พ้อกันยามเฒ่าดอกบาด พ้อกันยามหนุ่มอยู่ พอแกงน่ะ ไป เอาซ้ำพอแกงลูกหลานนี่ มากินนำกันอยู่นาลุ่มเนาะ เอา แกงนำกันลูกหลาน หม้อเดือดผุนผ่านเลย เบิ่งเอานี่ใส่ก่อน ซ้ำพ่อใหญ่มาตำบักพริกเตรียมของให้เรา โอ้ หอมหัวตะไคร้ใหม่ๆ นี่ นี่ผักติ้ว ผักอีตู่ลงบานพร้อมรับประทานนะพี่น้องเอ้ย มื้ออื่นกินแกงเห็ดปวก ก็เห็ดละโงก มันคือนานเย็นแต่บุ โอ้ย มาเด้อลูกหลานเลยเจ้าโล